สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูผล อ่า ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ สำหรับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูผลนอยเฉพาะกิจเนาะ นอยเฉพาะกิจออก ห้าหกเจ็ด นะคะ ห้าหกเจ็ด น้องหวึงดู ลืมกลับหัวให้นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าน้องหวึงบอกว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ น้องหวึงก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างหกหกเนาะ พี่น้องจ๋าดูให้ สามสามศูนย์ศูนย์แปดแปด มาหกหกเนาะ พี่น้อง ส่วนพิเศษบนออก แปดสองศูนย์ นะคะ แปดสองศูนย์ ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ล่าง ศูนย์สาม เนาะ มี ศูนย์สามศูนย์ มามี ศูนย์เก้า ออก ศูนย์สาม ส่วนปกติออก ห้าเจ็ดเก้า อ่า น้องหวึงมี เก้าเจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า เข้าที่ เก้าเจ็ด เนาะ ตัวกลับนะคะ เบิ้ลมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เจ็ดเจ็ด เนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วน วี ไอ พี หกสามสอง สามสอง มาเฉพาะตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า สามสอง มาตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่าง หกศูนย์ เนาะ อันนี้น้องหวึงก็ลืมกลับหัวให้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็หลุดไปเนาะ วันนี้ลืม ลืมจริงๆ พี่น้องจ๋าลืม ก็เข้าไปแค่คู่เดียว แล้วก็ตารางกำลังวันเข้า สามสอง ตรงๆ เนาะ แล้วก็เข้าที่ตัวกลับเนาะ ออก เจ็ดเก้า น้องหวึงมี เก้าเจ็ด นะคะ อ่า วันนี้ก็ไม่ค่อยปลื้มนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะ นำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่า มาดูตารางกำลังวันกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ตารางกำลังวันถ้าใครอยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ อ่า สำหรับตารางนะคะ ก็จะมี ห้า นะคะ มี แปด หก แล้วก็ สี่ นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาดูตัวเจาะกันเนาะ สำหรับตัวเจาะก็จะมี ห้าหกนะคะกลับหัวเป็นห้าเก้าด้วยนะคะพี่น้องจ๋าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ค่ะ หกสี่มีทั้งตัวเจาะทั้งในตารางนะคะ สามห้า หกสี่ สามห้าแล้วก็ เจ็ดห้านะคะ เก้าสองกลับเป็นหกสองด้วยนะคะ แล้วก็หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า อาจจะหลายตัวหน่อยนะคะแต่ว่าพี่ๆไม่ต้องตามน้องหวึงทุกตัวก็ได้เนาะเอาตัวที่ชอบนะคะแต่ว่าน้องหวึงก็จะมี เน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้ด้วยนะคะเผื่อชอบตรงกันเนาะแต่ถ้าไม่ชอบตรงกันก็สามารถเลือกดูตัวอื่นไปนำไปพิจารณาได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็จะมีเจ็ดสองนะคะ อ่าให้แปดคู่เนาะแล้วก็มีกันนะคะ อ่ากันก็จะมีเก้าสาม กับหัวเป็นหกสามนะคะ สามศูนย์ สี่หนึ่งนะคะ แล้วก็แปดเจ็ด อ่าเดี๋ยวค่อยดูสามตัวนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องวุงจะ อ่าสามตัว กันเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเขียนผิดว่าจะเขียนกันเบิ้ล สามตัวน้องวึงจะให้ชุดโค้งสุดท้ายเนาะ อยู่ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะถ้าใครตามก็จะเห็นเนาะวันนี้ก็เข้าไปเข้าโต๊ดนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับชุดโค้งสุดท้ายเข้าทุกวันนะคะ อ่าอันนี้เป็นการเบิ้ลเนาะพี่น้องจ๋า เขียนผิดแล้วน้องวึงก็ได้ เขียนไม่เป็นระเบียบเลอะเทอะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ที่รถน้องหวึงก็ไม่มีเนาะหมดเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ อ่ามาดูชุดกันเบิ้ลเนาะชุดกันเบิ้ลน้องหวึงก็จะมี ห้าห้า แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่น้องหวึงชอบเนาะ หลายตัวก็พิจารณาดูเอาเด้อพี่น้องจ๋า อ่าห้าหกก็จะมีห้าเก้าด้วยนะคะ เก้าสี่ หกสอง หกสาม นะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะก็คือ หกสี่ นะคะ สามห้า หนึ่งห้า เจ็ดสอง นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะน้องหวึงอ่าอ้าวส่วนชุดกันนะคะน้องหวึงชอบ สี่หนึ่ง นะคะ กันเบิ้ลน้องหวึงชอบ หนึ่งหนึ่ง นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะน้องหวึงก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าอันนี้น้องหวึงก็ชอบเหมือนกันนะคะ เก้าสาม กับ หกสาม นะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหน อ่าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ฝากด้วยนะคะขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะ อ่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าแล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะพี่น้องจ๋าที่ ไอ ดี นี้เนาะ ไอ ดี อ่าประวีณาห้าห้าเก้าหกนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะพี่น้องจ๋าถ้าอยากอ่า เข้ากลุ่มพูดคุยทักทายกับพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะแอดมาแล้วแจ้งน้องหวึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มด้วยนะคะ อ่าในกลุ่มก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า จันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีหุ้นด้วยนะคะเพราะว่าหุ้นน้องบึงไม่ได้ลงหน้าช่องนะคะให้เฉพาะในกลุ่มเนาะ เข้าเกือบทุกเข้าทุกทุกทุกวันนะคะเข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครสนใจก็แอดมาได้เด้อพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดประจำวันที่ยี่สิบสองก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนเนาะถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ